ตัวล่างรองตัวบนต่อ นะครับ นะ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะส่วนใหญ่แล้วเวลาผมเล่นผมก็จะเล่นตัวบน นะครับ แล้วเวลาหาไก่ก็ชอบหาไก่บนๆนะครับ นะ FC ก็จะงงๆนิดนึงว่านะฮะ เอ๊ะไอตัวล่างตัวบนคืออะไรไก่ ตัวบนคือไก่เชิงเหรอเสียตัวล่างคือพม่าเหรอ นะครับหรือ ยังไงนะครับ
บ่อยมากมันขาดได้ยังไง
ผมเล่นตัวบนทีไรเนี่ยนะครับ เสียตลอดนะครับส่วนมากนะส่วนมากเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์100เนี่ย เสียไปประมาณ 70-80 เลยนะครับ แต่ตัวบนมันสวยมันสวยเวลาแบบเปิดมามันเปิดมาสวยดีนะครับ นะถ้าออกตัวบังก็บังออกตัวแล้วบังไว้ดีสุดนะครับ
ซ่อมไหมพี่ฟรีได้เลย
นะ
แต่ห้องหมาเนี่ยมันต้องหมา
ทีนี้เนี่ย
มีค่าใช้จ่ายพี่
ผมจะอธิบายให้ฟัง คำว่าตัวบนตัวล่างนะครับ
ถูกต้องพี่ก็ต้องบอก
นะ เวลาเราว่างเว้นจากการ
มาช่วยผมก็
ตีไก่ของตัวเองไก่ตัวเองเสร็จแล้วนะครับรอเพื่อนเพื่อนติดคู่นั้นคู่นี้ แต่เราก็เดินเลาะเล่นเหมือนกัน นะฮะ ผมจะเลยเข้าตัวสูงก่อนแหละตัวบนก่อนแหละนะครับตัวใหญ่ก่อนแหละนะครับ นะ
มันยังไม่มีเคสนี้
เข้าทีเนี่ยก็ จะเป็นต่อนิดๆนะฮะ5 4 3 2นะฮะ เข้าไว้แล้วก็เดินกลับมาดูนะครับ นะยกแรกยกสองต่อได้ดีนะครับเป็นต่อได้ดีนะครับ นะช่วงที่ต่อลึกๆอ่ะเราก็น่าจะลองไว้บ้างออกตัวไว้บ้างนะครับแต่ มันเหมือนจะไม่ฟื้นกลับมาแล้วไง นะครับผม อธิบายความหมายของคำว่าไก่บนไก่ล่างก่อนนะครับ
ความหมายก็คือผ้าไม่ได้เยอะพี่ผ้ามันยาวผ้ามันค้ำเอาเลยตัดแต่งตรงนี้ผ้ามันค้ำที่เลยเห็นผ้ามันย่นๆข้างล่าง
นะครับ ไก่บนไก่ล่างนี่นะครับไก่บนไก่ล่างนี่หมายความว่า
สลิงขาดนี่คือห้องไหนพี่ที่มีสลิงหย่อนหลุดออกมาเลยครับ
เชิง
มาในมือพี่นะ
หรือพม่าหรือเชิง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะฮะเชิงตีเชิงก็ได้มาตีมาก็ได้
ช่าง
นะครับ
แต่ห้องครัวที่ว่าผ้าหย่อน
เช็ด นะครับ ไก่บนไก่ล่างนะครับ มันความหมายนี้ไม่เกี่ยวว่าเชิงอยู่บนมาอยู่ล่างนะครับหรือ มาอยู่บนเชิงอยู่ล่างนะครับความหมายนี้หมายความว่าไก่คู่หนึ่งเวลามันตีกันเนี่ยไม่ว่าจะมาตีมาเชิงตีเชิงหรือเชิงตีมามาตีเชิงก็แล้วแต่มันจะมีตัวหนึ่งอยู่บนอีกตัวหนึ่งอยู่ล่าง ถ้ามาตีมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งมาหน้างอนอีกตัวหนึ่งมาหน้าคาง ถ้าเชิงตีเชิงก็ไอตัวหนึ่ง ก๋อยกัดตีตัว ค้ำบ่ากัดตีตัวเข้าปีกขึ้นมากัดตีตัวอีกตัวหนึ่งบิดตี หมายความว่าไอ้ตัวหนึ่งเป็นก๋อยร้อยอีกตัวหนึ่งเป็นพนัดร้อยพูดให้เห็นภาพนะครับ ถ้าเชิงตีเชิงแต่ถ้ามาตีเชิงหรือเชิงตีมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือน ถ้าเชิงตัวนั้นเป็นเชิงมากกว่าก๋อยเชิงตัวนั้นก็จะอยู่บนของพม่าพม่าก็จะอยู่ล่างแงะงายให้เขาตีหน่อย นะครับผมแต่ถ้าเชิงตัวนั้นน่ะเป็นก๋อยเยอะนะครับไม่ใช่เป็นเชิงเยอะเป็นก๋อยเยอะ เป็นเชิงน้อยหน่อยนะครับผมตัวนั้นก็จะอยู่ล่างพม่าก็จะอยู่บนพม่าก็จะยืนบิดตีถอยตีขยับตีนะครับผมไก่คู่หนึ่งมันจะมีตัวหนึ่งอยู่บนตัวหนึ่งอยู่ล่าง นะครับ แรกๆเราอาจจะมองไม่ออก ตีไปตีมาจะรู้เลย พม่าตีมาเหมือนกันนะครับสังเกตดูนะครับ นะสังเกตดูมีนะครับพอมันมายืนใกล้กันเบียดกันเข้าเชิงกันเนี่ยไอ้ตัวหนึ่งก็จะก้มๆล่อๆพม่าเคยเห็นไหมครับก้มๆปุ๊บล่อๆปุ๊บแล้วพม่าเนี่ย แต่ถ้าเราเป็นเชิงเรามองว่าโอ้โหพม่าก้มๆอย่างนี้นะถ้าเป็นเชิงโซโล่หลังแล้วแต่ถ้ามันเป็นพม่าเหมือนกันมันตีโซโล่หลังไม่เป็น มันตีลำเลียงไม่เป็นด้วยซ้ำพม่าบางตัว รอหน้าตรง พอมันล่อๆขยับไปนิดๆเนี่ยก็ตอนนั้นตัวล่างครับอีกตัวหนึ่งตัวบนรอสับ และไอ้ตัวล่างก็จะคออยู่อย่างเงี้ยนะครับตัวล่างคออยู่อย่างเงี้ยนะคอรอสับคาง นะปึ้งขึ้นแล้วก็ สภาพมันอ่ะเหมือนจะแพ้อยู่ตลอดเวลาเลยตัวล่างนะครับ สภาพเป็นไก่รองนะครับ พอยก3ยก4เข้ามาเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้แหละนะครับไอ้ตัวนั้นอยู่อย่างนี้แหละนะฮะไอ้ตัวนั้นอ่ะนะฮะหน้าลอยแล้วนะครับ พอหน้าลอยนี่เหมาเลยนะครับ แม่ไก่บนมันจะเสียเปรียบไก่ล่างช่วงปลายยก นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปสังเกตดูนะครับ นะ ผมก็ไม่ใช่ว่าผมคนเล่นไก่เล่นกาทำเก่งมากมายหรอกครับผมแค่เป็นช่างสังเกตนะครับโอ้ไก่นี่มันมีบนมีล่างนี่หว่านะครับไม่ว่าจะเชิงตีเชิงหรือม้าตีม้าเวลาเราเข้าไปยืนดูเนี่ย ส่วนมากไก่ล่างชนะบ่อยกว่าไก่บน นะฮะถ้าสมมุติว่าเราเดินดูทั้งหมด5คู่หรือ6คู่เนี่ยที่เขากำลังปล่อยเนี่ย ถ้าเราจะยืนอยู่เนี่ยเราไปอยู่ไก่ล่าง แนะนำนะเล่นแบบไม่สนใจซุ้มฟาร์มไปอยู่ไก่ล่าง5ตัวเลย ลองดู เสมอได้ราคาเสมอก็ได้ตัวละพันก็ได้1 2 3 4 5 5,000เสมอไว้ ยก2เราเดินไปดูอีก ยังอยู่ที่ นะครับ ยังอยู่ที่ตัวต่อยังที่ไก่บนนะครับผม นะตัวต่อยังอยู่ที่ไก่บน นะ ช่วงที่ไก่ล่างเป็นรองเนี่ย นะครับผมเราเดินไปซ้ำยก2ได้ ไปลองเขาต่อมา3 1 4 1ไปลองไว้ ตัวละพันก็ได้ไปลองไว้5ตัว 5,000เหมือนเดิม ถ้ามันลักษณะเดียวกัน นะครับผมเปิดแรกคือเราไปเปิดเสมอก่อน ไม่งั้นถ้าตัวล่างเป็นต่อยาวเนี่ยเราจะไม่ได้เล่น นะครับ นะแต่ส่วนมากตัวบนมันจะต่อ นะครับ นะตัวยก2เราไปซ้ำอีก นะยก3เรามาดูกันทีนี้นะตัวไหนจะ5ตัวเนี่ย ชนะสัก3ตัวเราก็กำไรละเราเล่นเท่าเดิมไง นะครับผมตัวล่างชนะ3ตัว ถ้าตัวล่างชนะ4ตัวก็ยิ่งกำไรกันไปใหญ่ นะครับ เล่นสนุกสนุกครับรอเพื่อน5คู่ไม่ได้กลับง่ายเหมือนกันนะฮะบางที นะครับ ส่วนมากตัวล่างจะชนะผมให้เปอร์เซ็นต์ไป 65% แล้วกัน 65% ลองดูครับไก่ล่างเล่นไก่ล่าง5ตัวเนี่ยอยู่เสมอไว้ยกแรกยก2ไปอยู่รองไว้ นะครับผมถ้าตัวไหนมันต่อเราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน สมมติว่าเราไปต่อเราก็ไม่ต้องไปเล่นมันนั้นไป นะครับเราเป็นต่อแล้วก็ต่อไปเราก็เอา1,000ไปถ้าเราชนะนะครับผม เราไม่ต้องไปซีเรียสมันตรงนั้นนะครับผม ไปออกตัวรองไว้ไหมเอาก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับไก่ล่างไก่บนนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ เพื่อเป็น แนวทางในการเล่นไก่นะครับผมก็ไม่ใช่คนเล่นเก่งอะไรยักหนารีบเล่นไม่เยอะหรอกผมเล่น 1,000 2,000นะครับพอหนุกๆนะฮะ ประมาณนี้เนาะนะครับ นะลองไปลองดูครับมันอาจจะไม่เสมอไปหรอกนะครับ ผมก็พูดไปตามที่คิด นะฮะผมสังเกตดูว่าไอ้ไก่มันมีล่างมีบนทุกคู่เลยมันมีล่างมีบนน้อยนักที่พม่าตีกันแหละบนทั้งคู่ หรือล่างทั้งคู่นะครับ น้อยนักที่จะเห็นนะฮะ บนทั้งคู่หรือล่างทั้งคู่อย่างเงี้ยนะครับ ล่างทั้งคู่ก็คุมตีคางกัน บนทั้งคู่ก็คุมหน้าหงอนกันน้อยนักครับถ้าไก่อย่างนั้นอ่ะมันจะซวกปากกันด้วยนะไก่อย่างนั้นอ่ะ ถ้าคางใต้คางทั้งคู่มันก็จะหนุนกันอยู่นั่นแหละไก่อย่างเงี้ยมัน จะชนะกันช้าหน่อยนึงนะครับบางทีเสมอซะส่วนใหญ่ นะสินเสมอกันไก่อย่างนี้นะครับดีครับ